สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ชาวไฮโดรโปนิกครับ ผมมีนวัตกรรมใหม่ เนื่องจากปัญหาสายตาคนแก่ นี่ก็คือหัวแรงครับ หัวแรงปกติของเรานี่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ ตัดหัวออกครับนี่ ที่แหลมๆเราตัดออก อ่า พอมันได้ความร้อนได้ที่แล้วเราก็มากดใส่ ใส่กับฟองน้ำไฮโดรโปนิกเราปกตินี่แหละครับ แล้วก็จับดูให้มันอยู่ตรงกลาง center นี่ครับ ทำไมต้องทำแบบนี้ครับ นี่ครับ เม็ดผักชีลาว อ่า มันจะใหญ่ขนาดนี้ ผมว่าผมหยอด หยอดไม่สะดวกครับนี่ เห็นไหมครับ ผมว่าผมสะดวกแบบนี้ นี่ครับนี่ เราก็หยอดไปเรื่อยๆครับ เรานวดน้ำก่อนนะครับ นวดฟองน้ำก่อนนะครับ ตามวิธีการเหมือนเดิม ผมว่าขึ้นช่ายนี่ก็น่าจะทำได้เหมือนกัน อ่า เม็ดมันเล็กมากเลย แล้วเราก็หยอดเอา ผมว่าผมสนุกกับการหยอดเป็นหลุมเป็นหลุมนี้มากกว่า เพราะว่าผมเคยเห็นของเมืองนอกครับ ก็ทำแบบนี้ อืม ถ้าใครสะดวกแบบเดิมก็ทำแบบเดิมนะครับ แต่ผมว่าผมสะดวกแบบหลุม อันนี้ฟองน้ำก่อสร้าง ถ้าใครทำน้อยก็ลองทำดู ตัดเอา เป็นหลุมไหมครับนี่ ใครสะดวกแบบเดิมก็ทำแบบเดิมนะครับ ผมคิดแก้ปัญหาส่วนตัวผมเอง แล้วก็ใครที่สะดวกแบบนี้จะทำก็ทำเอานะครับ ถ้าเห็นดีเห็นงามก็ทำไปครับ แต่เรานวดน้ำก่อนนะครับ นวดน้ำแล้วก็หยอดเหมือนเดิม สวัสดีครับ